ไปเดินทางพี่น้องบาดนี้ เดินทางบ้านก่อนเด้อ เลาะจักหน่อยพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งแม่ค้าขายผลไม้ มาเจอกันอีกแล้วที่ตลาดนัดท่าแร่ มาเจอกันอีกแล้ว โอ้โห ข้าว สวัสดีคุณยาย ขายบาท ต้นเสน่ห์ครับ บัวหลวงยาย เสน่ห์อิ่มบุญสุ บัวหลวงอิ่มบุญสุ ครับผม ยาย เสน่ห์อิ่มบุญสุเด้อ ครับผม บัวหลวงอิ่มบุญสุครับผม มาเลาะจักหน่อยพี่น้อง
หลายมื้อแล้ว โอ้ นี่เด้
เลาะจักหน่อยมาเบิ่งแม่ค้า แม่ค้าตามตลาดนัดบ้านท่าแร่ โอ้ คุณยายขายผักพาย ขายผักพายนะคุณยายเนาะ
ค่ะ คุณพี่
ครับ ขายดีๆ คุณยาย
ดีมาก
ครับผม
มาแต่ตี 1 โน่น
ครับ แป๊บนึงนะยายเด้อ เดี๋ยวจะมาซื้อซอยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซื้อผักมา สวัสดีครับ คนสวย สาวอุ๋มอิ๋ม สาวอุ๋มอิ๋ม ไปเที่ยว ไปเที่ยวโพดเบาะ วะ มากขามป้อมจักบาทนี่ เอาซื้อซอยห้าถุง สมาขามป้อมซอยสาวอุ๋มอิ๋ม สาวโพนนาแก้ว
สาวโพนนาแก้ว
สกลนคร วันนี้ทำงานหนัก สิวขึ้นเยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ยุบ <laughs> แค่งานหนักพี่เด้อ เป็นตาสงสารแท้น้อย <laughs> เป็นตาสงสารแท้